คุณเคยนั่งตั้งคำถามกับตัวเองเล่นๆไหมครับว่าทำไมในขณะที่เราพยายามพัฒนาตัวเอง พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง พยายามทุ่มเทอย่างหนักครับทำงานอย่างหนัก แต่สุดท้ายผลลัพธ์มันกลับไม่ได้เป็นตามที่เราคิดครับ และบ่อยครั้งครับมันทำให้เรารู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อย รู้สึกแบบ อีหยังว่ากับชีวิตมากๆเนาะทีนี้ผมอยากจะชวนคุณกลับมาคิดอย่างหนึ่งครับว่า คุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้คนเหล่านั้นครับประสบความสำเร็จในขณะที่เราไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบนั้นหรอกครับ ถ้าจะให้สรุปคำถามที่สั้นที่สุด ผมอยากรวบเป็นหนึ่งคำถามที่ประโยคสั้นๆครับสามคำคือ why not you นี่คือสามคำครับที่ผมใช้ในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้เลยและผมรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆ และผมคิดว่าเลยอยากจะเอามาแบ่งปันอยากจะมาแชร์ให้พวกคุณได้ฟังกันครับว่าสามคำนี้มัน impact ขนาดไหนสามคำนี้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมขนาดไหน และหวังว่ามันจะเปลี่ยนแปลงคุณเช่นกันครับก่อนหนึ่งครับผมต้องบอกตามตรงก่อนว่าปัจจัยนะครับที่ทำให้คนหนึ่งคนประสบความสำเร็จมันมีหลายอย่างมากนะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยเดียวไม่ได้ขึ้นอยู่กับสองปัจจัยแต่มันขึ้นอยู่กับสิบหรือร้อยปัจจัยเลยด้วยซ้ำว่า คนหนึ่งคนครับการที่เขาจะเริ่มจากศูนย์ไปถึงร้อยที่จะเริ่มจากติดลบขึ้นไปสู่หลักร้อยล้าน หลักพันล้าน ล้วนมีท่าสำเร็จต่างกันไปครับในที่นี้ครับผมอยากจะบอกคุณว่าถ้าวันนี้ครับคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณพยายามมากแค่ไหนครับวันนี้หลายคนเอาแต่มองว่าเราต้องพยายามอย่างหนักพยายามอย่างหนักพยายามอย่างหนักทำอย่างหนักทำอย่างหนักทำอย่างหนักสุดท้ายครับพอกลับมามองคุณภาพชีวิตจริงๆหรือกลับมามองชีวิตหรือผลลัพธ์ในชีวิตจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนเป็นครับ รู้สึกไม่แตกต่างอะไรจากเดิมเลยรู้สึกไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากกว่าเดิมเลยถูกต้องไหมครับและแน่นอนครับไอ้สิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้เรารู้สึก สับสนมากๆว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อ่ะมันถูกต้องแล้วหรือเปล่ามันดีแล้วหรือเปล่าหรือมันทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จหรือเปล่าที่ผมเปิดคำถามมาด้วย why not you เหตุผลเดียวเลยครับผมต้องการให้คุณกลับมา reflect ตัวเองว่า ทำไมถึงไม่ใช่คุณล่ะครับ ในขณะที่คนอื่นเขาประสบความสำเร็จกันทำไมถึงไม่ใช่คุณ ในขณะที่คนอื่นเขามีต้นทุนที่แย่กว่าเราแต่กลับรวยกว่าเราแล้ว แต่ทำไมไม่ใช่คุณ ในขณะที่คนส่วนมากไม่มีโอกาสในชีวิตเท่าคุณ แต่เขาประสบความสำเร็จได้ แต่ทำไมไม่ใช่คุณล่ะครับ นี่เป็นคำถามที่ผมถามกับตัวเองสม่ำเสมอเลยครับว่าเฮ้ย เมื่อสี่ปีที่แล้ว สี่ห้า ปีที่แล้วผมได้เจอพี่คนหนึ่ง ที่เขา เปิดบริษัทตัวเองซึ่งมีพนักงานน้อยมากอะ แต่ปัจจุบันเนี้ยเขารวยหลักร้อยล้านแล้วอะภายในระยะเวลา สี่ห้า ปีผมเลยกลับมาถามตัวเองว่า why not me ทำไมถึงไม่ใช่กูวะผมไม่ได้โทษโชคชะตานะครับผมไม่ได้กำลังแบบ มาเขาเรียกว่าไงอะมารับตัวเองว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำนะครับแต่สิ่งที่ผมตั้งคำถามนี้คือ ทำไม กูถึงยังไม่สำเร็จอีกคำถามนี้ครับมันเป็นแนว positive นะครับ positive ยังไงก็คือผมได้คำตอบคือกูยังติดเล่นกับชีวิตเยอะเกินไปว่ะ กูยังทำแม่งยังแบบไม่ได้เยอะพอกูไม่กล้าเสี่ยงขนาดนั้น แล้วผมก็ได้มานั่งคุยกับตัวเองครับ reflect กับตัวเองนานมากหลายวันเลยแหละแล้วผมก็มาค้นพบคำตอบอย่างหนึ่งครับว่าถ้ากูต้องการจะออกจากจุดเนี้ยไปอีกจุดหนึ่งอะสิ่งที่ผมต้องทำและผมย้ำกับตัวเองเลยว่าผมจะทำและปัจจุบันผมทำแล้วคือเสี่ยงให้มากกว่าเดิมครับ หลายคนนะครับพอถึงจุดหนึ่งที่จะเสี่ยงกับชีวิตเพื่อต้องก้าวออกจาก comfort zone เดิมเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจะไม่ค่อยกล้าครับ เพราะคนเรามักจะมโนหรือจินตนาการไปเองว่าความเสี่ยงมันน่ากลัวความเสี่ยงมันทำให้เราแย่ความเสี่ยงทำให้เราล้มเหลวความเสี่ยงมันทำให้เราเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้สุดท้ายมันเลยทำให้เรา stuck อยู่ที่เดิมหรือติดอยู่กับที่เดิมนี่แหละครับคำถามสำคัญที่ผมจะถามคุณเช่นกันครับว่า why not you คุณทำอะไรอยู่ครับ คุณกำลังใช้ชีวิตแบบไหนอยู่ครับ เวลาที่ผ่านไปทุกๆนาทีทุกๆชั่วโมงทุกๆวันนะครับ คุณใช้เวลากับอะไรอยู่ล่ะครับ เท่านี้คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จต้องการที่จะโหยหามันตามล่ามัน ผมอยากจะถามคุณครับว่าทุกวันนี้คุณทำอะไรอยู่ล่ะครับ ลองใช้เวลานี้รีเฟรกกับตัวเองสั้นๆครับว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ณตอนเนี้ยมันทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายเข้าใกล้ความสำเร็จขึ้นจริงๆหรือเปล่าครับคนส่วนใหญ่ครับที่ผมได้คุยด้วยนะครับผมมักจะได้ยินประโยคนึงครับ เขาอยากที่จะมีชีวิตที่ดีมากกว่านี้ครับ แต่ติดที่ว่าเขาไม่กล้าทำอะไรครับ ติดที่ว่าเขาใช้เวลาไปกับสิ่งที่มันไร้สาระมากเกินไปครับผมไม่ได้บอกให้คุณห้ามใช้เวลาไร้สาระนะครับใช้ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องคำนึงเลยคือ เวลาชีวิตคุณมีจำกัดครับถ้าวันนี้คุณต้องการก้าวออกจากจุดนั้น เปลี่ยนครับคุณต้องเปลี่ยนครับถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิถีชีวิตคุณวิถีชีวิตจะเปลี่ยนชีวิตคุณแน่นอนครับจากที่คุณกำลังจะตามล่าความฝันวิ่งเข้าหาความฝันสุดท้ายวิถีชีวิตจะเบียดให้คุณครับหลุดออกจากเลนความฝันคุณทันทีครับลองนึกดูสิครับว่าทำไมในขณะที่โลกหมุนอยู่ตลอดเวลา ทำไมมีคนที่สำเร็จขึ้นตลอดทำไมมีคนที่รวยขึ้นตลอด but why not you นี่คือคำถามสำคัญ ถ้าคุณสามารถตอบตัวเองได้ถ้าคุณสามารถเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อสารได้ คุณลองสัมผัสที่หัวใจคุณดูสิครับ คุณรับรู้ถึงไฟอันนั้นได้หรือเปล่า คุณรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นได้หรือเปล่าครับที่คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จ และขอให้วิถีชีวิตของคุณหลังจากนี้ อุทิศเพื่อมันครับถ้าคุณต้องการที่จะวิ่งเข้าหาความสำเร็จคุณต้องอุทิศให้มันจริงๆครับการยืดหยุ่นและใช้ชีวิตณปัจจุบันให้มีความสุขมันเป็นเรื่องปกติครับแต่อย่าให้มันเป็นหลักในชีวิตของคุณครับอุทิศให้มันทุ่มเทให้มันและความสำเร็จจะให้ผลลัพธ์หรือรางวัลกับคุณอย่างสวยงามแน่นอนผมสัญญาผมไม่ได้อัดคลิปนี้เพื่อมาบอกกับคุณเพียงเท่านั้นครับผมกำลังบอกกับตัวผมเองเช่นกันครับว่า why not me และทุกครั้งที่ผมถามคำนี้ผมจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับถือว่าเป็นเครื่องเตือนใจของผมเช่นกันและผมหวังว่ามันจะเตือนใจคุณได้เช่นกันนะครับเพราะผมก็กำลังเดินบนเส้นทางที่ตามล่าความฝันใน step ต่อไปตามล่าความสำเร็จในขั้นต่อไปและหวังว่า เราจะเจอกันที่ปลายทางความสำเร็จนะครับ อุทิศทุกอย่างให้กับมัน และคุณจะได้รางวัลที่คุณต้องการแน่นอนครับ